สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดอีกแล้ว <laughs> เปล่าอัดคลิป สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเดินเซ็นทรัล เราจะเดินไปที่เซ็นทรัลนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ของโอ้ไม่ใช่เย็นละ ประมาณสักจะทุ่มหนึ่งแล้ว นี่เราจะเดินไปที่เซ็นทรัลพอดีว่าที่ห้องนมหมด ก็เลยว่าต้องไปซื้อนมที่เซ็นทรัลจ้า เดี๋ยวเดินไป ถึงเป้าหมายเราแล้ว แต่ว่ากำลังเลือกนะคะว่าจะไปเซ็นทรัลฟอเรสตาหรือว่า โอ้เซ็นทรัลฟลอเรสตา central festival มีสองที่ ทั้งสองที่มีนมเหมือนกัน มีนมขายเหมือนกัน เดี๋ยวคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ข้าน้อยจะพาคุณผู้ชม เดินผ่าน ด้านนอกของหลุยส์วิตตอง ด้านนอกของร้านแอร์เมสจ้ะ คือ <laughs> เดินผ่านได้อย่างเดียวเนาะ มันแพง <laughs> นี่มีความสุข ได้เดินมาเที่ยว วันนี้บรรยากาศดีมาก ลม พัด วีวี อากาศบ่ฮ้อน จ้ะ ก็ ทีแรกว่าจะไปออกกำลังกาย ก็ไม่ไป แต่ว่า มา ซื้อนมดีกว่า ก็มาถึง เซ็นทรัลฟอเรสตา เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เดินมาถึงแล้วอย่างปลอดภัย ก็ ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างใน เมื่อกี้เนี่ยที่ไม่ใส่เพราะว่าอะไรคนเดียวไม่มีใครด้วยก็เลยไม่ต้องใส่ แต่ว่าตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในแล้ว ต้องใส่แมสข้าน้อยเตรียมมาเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ก่อน จังไดนอโอ้ยมืออันถืออันนึงอ๋อใส่จังสีก่อน เออ นี่ แล้วก็นี่ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปซื้อนมกันที่ Central Floresta แต่ว่าเราจะเข้าข้างล่างนะคะ แอร์เมส ตื่นเต้น บึงสีมณีเด้ง มาซื้อนมที่เซ็นทรัลฟลอเรสต้า เข้าไปข้างในนะคะ Hermès Hermès Gucci Versace Balenciaga Alexander McQueen Saint Laurent Ralph Lauren Kenzo Michael Kors Louis Vuitton Oh my god Versace โอ้ มีเซนย่าด้วย โอ้ จริงๆ แล้วมีเยอะมาก แต่เรา ไป ซื้อนม ไปซื้อนมกันดีกว่า <laughs> อ่านแต่แบรนด์เนมเนาะ กุชชี่ อุ๊ยให้ดูบรรยากาศร้านกุชชี่ค่ะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศร้านกุชชี่ ไม่เข้าไปนะคะ เราเดินเฉียดพอค่ะ แค่เดินเฉียดก็ฟิน แล้วก็ สวัสดีค่ะ เออ จิมทอมสัน เจอแล้ว นี่คือ ข้าวโอ๊ต จ้ะ นี่จะมาวันนี้จ้า ได้ข้าวโอ๊ตแล้ว เหลือนมสด แล้วก็ถั่ว จ้ะ ดีใจ <laughs> เดินมา ซื้อข้าวโอ๊ต วอลนัท นี่ ได้แล้ว ได้ของครบหมดแล้วค่ะกำลังเดินกลับ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรไปมั่ง นี่ค่ะ มีนมสดพาสเจอไรส์แล้วก็นมถั่วเหลืองนมเปรี้ยวนะคะน้ำตาลสูตรน้ำตาล 2% แล้วก็กล้วย แล้วก็ โอ๊ต อันนี้จ้ะ แล้วก็ถั่ว วอลนัท แล้วก็ ถั่วอัลมอนด์ ค่ะ อันนี้ ที่ไปช้อปปิ้งมาที่เซ็นทรัล ยอดทั้งหมดก็666 บาท จ้ะ นี่ค่ะอาหารเพื่อสุขภาพ